เล่นกันได้เสียเป็นหมื่นเขาไม่ได้เล่นไฮโลลูกแบบนี้พี่
อืม แอปนี้พี่หยิบสดเลย
สองแต้มศูนย์ค่ะ
เนี่ยตาตาหน้าเล่นเลยสามสี่ห้าเล่นยาว
อ่ะพี่บอยพี่
ๆครับ
พี่บอยสวัสดีครับ
ว่าไงครับ
ครับพี่บอยยุ่งอยู่ป่ะพี่
มีอะไรให้รับใช้ครับ
นี่พี่พอดีเมื่อคืนผมไปนี่มาพี่ไปไปเล่นไฮโลมาแล้วทีนี้เล่นกันได้เสียเป็นหมื่นแต่ทีเนี้ยอืมเขาไม่ได้เล่นไฮโลลูกแบบนี้พี่
อืม
เขาเล่นไอ้ในมือถือพี่
อ่า
แล้วมันมีมันมีทางเล่นไหมพี่
ไหนเขาเล่นแอปไหนเองเปิดดูดิ
เดี๋ยวผมเปิดดูก่อนเนี่ยผมผมไปจำเขามาเนี่ยเนี่ยแอปนี้พี่
อ่าไอ้ลองเขย่าดู
ออกหกสองสี่เท่ากับสิบสองแต้มศูนย์ค่ะ
อ่า แอปนี้พี่หยิบสดเลย อ่าหก
อ๋อ
อ่า แอปนี้นี่พี่หยิบสดเลยคอยดู อ๋อ อันนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
แอปนี้ที่พี่หยิบสดเลยเหรอ่ะพี่
หยิบสดเลย อันนี้เล่นง่ายๆ เล่นไม่ยาก
อืม
อ๋อ
เนี่ยตาตาหน้าเล่นเลยสามสี่ห้าเล่นยาวๆ เล่นสามสี่ห้าเล่นยาวๆเลย
เฮ้ย
เปิดเปิดเลยไหม
อ่าเปิดเลยสามสี่ห้ายาวๆเลย เห็นไหม
อุ้ย
ออกสาม
อ่าเดี๋ยวหาว่าฟุกอ่าเขย่าต่อ
ห้าเท่ากับสิบสองแต้มศูนย์ค่ะ
สามสี่ห้า
อ่าเขย่าต่อ
เอ้ยไอ้น้องโทรศัพท์เองปะวะเนี่ย
โทรศัพท์โทรศัพท์ผมเอาไว้วิ่งงานพี่
อ่า
อ๋อ
อันนี้เขย่าแล้วพี่
อ่า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้สามสี่ห้าสามตัวตรงเลย อันนี้เราแทงทีสามตัวตรงสามตัวตรงเลยนะ
อ่า
เล่นเล่นเล่นไม่ยากเล่นไม่ยาก
อ๋อ
ตาเนี้ยเล่นหกสี่สองเลย โต๊ดหกสูงโต๊ดอะไร
เฮ้ย
โต๊ดหกสี่โต๊ดหกสี่สองสามตัวตรงก็ได้
อุ้ย
อ่าลองเปิดดู
เปิดเลยนะพี่
อ่า
อุ้ย
ออกสองหกสี่เท่ากับสิบสองแต้มศูนย์
หก หก หกสี่สอง
สาม
อ่า
ค่ะ
ตัวตรงเลยนี่หว่า
เนี่ย
สามตัวตรงเลยพี่
อืม เองอยากรู้ไหมว่ามันแทงยังไง
อยากเลยพี่
เอาหูมาจะจะกระซิบให้ฟัง
อ๋อ
เนี่ยสามตัวตรงเล่นง่ายๆของพี่เนี่ยไม่ได้ทำแต่ไฮโล
อ๋อ
จริงอย่างเดียวไฮโลโทรศัพท์ขอเป็นการพนันโทรมาปรึกษาได้ ถ้าเกิดมาปรึกษาพี่นี่มาถูกทางแล้ว
อ๋อถ้างั้นถ้างั้นถ้ามีงานอย่างนี้ผมโทรมาปรึกษาพี่ก่อนได้
ได้โทรมาได้
แอป
โอ้ไม่ผมนึกว่ามีแต่ไอ้ลูกลูกไฮโลแบบแบบเล่นกันจริงแบบในมือถือก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหมพี่
ได้
อืม เดี๋ยวขอขอบคุณพี่มากนะครับพี่เดี๋ยวถ้าเกิดเขาเล่นวันไหนเดี๋ยวผมโทรมาหาพี่อีกทีนึงนะครับ
โอเค ได้